ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องก็คือวันนี้นะครับเนาะพี่จะมาอัปเดตข่าวดีนะครับวงน้องแล้วก็ข่าวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟนะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าข่าวนี้นะครับวงน้องก็เป็นข่าวที่มาแรงที่สุดเลยนะครับเนาะในตอนนี้นะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นทางด้านของ skin ปืนลูกซองนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของลูกซองควงเลยนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเป็น skin ปืนอัพเลเวลเจ็ดได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็น skin ปืนตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากได้ก็ห้ามพลาดกันเลยนะครับวงน้องเพราะว่า skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะเป็น skin ปืน limited นะครับวงน้องจะกลับมาขายนะครับไม่ใช่กลับมาขายนะครับวงน้องก็คือจะเอามาขายนะครับเนาะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะตอนนี้ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะแต่วันนี้พี่จะมาอัปเดตล่วงหน้านะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะก็ให้สะสมตั้งนะครับเนาะแล้วก็เติมเกมนะครับเนาะหรือว่าเติมเพชรเผื่อไว้ได้เลยนะครับวงน้องวันที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับเนาะแล้วก็การสุ่มก็ง่ายทีเดียวนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาเป็นการสุ่มนะครับวงน้องก็คือแปดทีการันตีได้แน่นอนนะครับเนาะก็เท่ากับว่าถ้าออกกล่องสุดท้ายนะครับเนาะก็ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ เพชรนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าสมมุติว่าถ้าคนไหนดวงดีนะครับเนาะก็จะออกแค่เก้าเพชรเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเก้าเพชรก็มีสิทธิ์ได้ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็น skin ปืนตัวใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะรีวิวแล้วกันนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมาเรามาเข้าการรีวิวกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือตอนนี้นะครับวงน้องยังเป็นทางด้านของแบบนี้นะครับเนาะยังไม่ได้เปิดตัวเข้ามานะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ skin ปืนลูกซองนะครับเนาะที่แบบว่าตอนนี้เห็นแค่นี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ skin ปืนที่สามารถอัพเลเวลได้นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะตอนนี้ทางเกมก็ยังปิดไว้อยู่นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าเป็นข่าวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็ถือว่ามีเลเวลหนึ่งมีเลเวลสองนะครับเนาะแล้วก็มีเลเวลสามแบบนี้เลยนะครับวงน้องเลเวลสามนะครับเนาะจะมีทางด้านของเอฟเฟกต์เพิ่มเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เลเวลสี่เลเวลห้าเลเวลหกนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าเป็น skin ปืนลูกซองนะครับเนาะที่มีเอฟเฟกต์เยอะมากๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะตอนนี้ก็มีการปิดบังไว้แบบนี้นะครับวงน้องก็คือยังไม่มีการเปิดเผยมานะครับเนาะแต่เราได้รู้ล่วงหน้านะครับเนาะว่า skin ปืนตัวต่อไปนะครับเนาะที่แบบว่า สามารถอัพเลเวลได้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของ skin ปืนลูกซองควงนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็เป็นเอฟเฟกต์สีม่วงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของ skin ปืนตัวต่อไปนะครับเนาะแล้วก็มีรูปคร่าวๆหรือว่ารูปหลุดมานะครับวงน้องเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูนะครับเนาะสำหรับลูกซองตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับรูปหลุดมานะครับวงน้องก็คาดคะเนว่าจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะเพราะว่ามีหลุดมาในวงการนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแต่ตอนนี้นะครับเนาะก็ยังไม่แน่ชัดนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสัปดาห์หน้าจะเปิดตัวนะครับเนาะก็รอดูสัปดาห์หน้าดีกว่านะครับเนาะว่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับวงน้องเพราะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นแค่รูปหลุดนะครับเนาะในเซิร์ฟอินเดียนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแต่ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากๆนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนตรงนี้นะครับวงน้องวันนี้พี่มาอัปเดตให้ดูล่วงหน้านะครับเนาะสำหรับ skin ปืนลูกซองนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ามีอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตอนนี้นะครับเนาะยังพอมีเวลาสะสมเพชรได้อยู่นะครับวงน้องหรือว่าสะสมตังเติมเพชรได้อยู่นะครับเนาะเพราะว่าวันที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่า skin ปืนลูกซองตัวนี้นะครับเนาะจะเป็น limited นะครับวงน้องก็คือจะเอามาขายแค่ครั้งเดียวนะครับเนาะแล้วก็ครั้งต่อไปนะครับวงน้องไม่รู้นะครับเนาะว่าปีไหนเดือนไหนจะกลับมาขายอีกนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะวันที่อัปเดตเข้ามาก็รีบสุ่มได้เลยนะครับวงน้องแต่วันนี้พี่มาอัปเดตล่วงหน้านะครับเนาะให้ทุกคนได้รู้กันนะครับว่าจะมีทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะหรือว่า skin ปืนลูกซองจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับตอนนี้ก็ยังปิดแบบเดิมนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแต่เราได้รู้นะครับเนาะว่าอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าตอนนี้สามารถดูได้ในเซิร์ฟ beta นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเป็น skin ปืนตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่เป็นคนที่แบบว่าชอบเล่นลูกซองควงมากๆนะครับวงน้องก็คือไม่พลาดแน่นอนนะครับเนาะสำหรับ skin ตัวนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยพี่จัดแน่นอนนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่า skin ปืนตัวนี้นะครับจะอัปเดตหรือว่าเปิดตัวมาสัปดาห์หน้านะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่า skin ปืนตัวไหนจะอัปได้อีกนะครับวงน้องก็คือสำหรับ skin ปืนที่จะอัพเลเวลได้นะครับเนาะแล้วก็จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ายังมีอีกหนึ่ง skin นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับเนาะสำหรับ skin ตัวนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าเป็น skin ตัวหนึ่งนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนนะครับเนาะรอคอยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นทางด้านของ skin ปืน เอ็ม โฟร์ เอ วัน นั่นเองครับวงน้องก็คือสำหรับ เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับเนาะจะมีการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่พี่รีวิวไปนะครับเนาะสำหรับ เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับก็มีการเปิดตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็บางเซิร์ฟก็อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็เป็น skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องอันนี้ก็เป็นทางด้านของ เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็น skin มังกรไฟแบบนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากๆนะครับเนาะนี่นะครับก็คล้ายกับ เอ เค เลยนะครับเนาะก็ จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแต่ตัวนี้นะครับเนาะเอฟเฟกต์เยอะกว่านะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็สามารถอัพเลเวลได้เหมือนกันเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของสกินปืนที่สามารถอัพเลเวลได้นะครับเนาะหนึ่งเลยก็จะเป็นทางด้านของลูกซองควงนะครับเนาะสองเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่นะครับวงน้องก็คือจะเป็นทางด้านของ เอ็ม โฟร์ เอ วัน ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับวงน้องก็ถือว่าโหดมากๆนะครับเนาะมีท่าทางมีเอฟเฟกต์เยอะแยะมากมายนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของเอฟเฟกต์นะครับที่แบบว่าเมื่อเรายิงศัตรูนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าโหดมากๆนะครับวงน้องเราก็สวยมากๆด้วยนะครับเนาะสำหรับสกินปืนตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสกินปืนตัวนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอนนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นสกินปืน เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องแล้วก็อันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเลเวลสุดท้ายนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของซื่อขึ้นนะครับเนาะเวลาเราฆ่าคนได้นะครับวงน้องเราก็เอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสามารถนะครับเนาะทำลาย ice wall ได้ด้วยนะครับเนาะก็มีความสามารถเหมือนปืนทั่วไปนะครับเนาะที่สามารถอัพเลเวลได้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของสกินปืนอัพเลเวลได้หรือว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าอันต่อไปจะเป็นอะไรนะครับวงน้องก็คือจะเป็นทางด้านของ เอ็ม โฟร์ เอ วัน แล้วก็จะมีทางด้านของสกินปืนลูกซองควงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสองสกินปืนตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราในเร็วๆนี้นะครับวงน้องก็อาจจะเป็นนะครับเนาะ patch หน้านะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือในเร็วๆนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของการอัปเดต patch ใหม่นะครับวงน้องหรือว่า patch ใหญ่เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้อะไรใหม่ๆนะครับเนาะพี่ก็อัปเดตให้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็เป็น สิบห้า การอัปเดตนะครับเนาะก็สามารถกลับไปดูกันได้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของคลิปเมื่อวานนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่ได้ดูนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้ข่าวสารอะไรอีกนะครับเนาะอยากรู้อะไรไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสกินปืนหรือว่าของใหม่ๆนะครับเนาะหรือว่ากิจกรรมฟรีๆนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับคนไหนนะครับเนาะอยากรู้กิจกรรมก่อนใครนะครับเนาะอยากรับกิจกรรมหรือว่าอยากรู้ของฟรีๆอยากรู้ของแรงๆล่วงหน้านะครับเนาะก็เข้ามาแล้วนะครับเนาะถ้าไม่อยากพลาดของใหม่ๆไม่อยากพลาดของฟรีๆนะครับเนาะอยากรู้ก่อนเพื่อนๆหรือว่าอยากรับเพจฟรีๆนะครับเนาะช่องพี่มีแน่นอนนะครับวงน้องก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับถ้าคลิปไม่เด้งคลิปไม่แจ้งเตือนนะครับเนาะอันนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าหลายคนก็มาคอมเมนต์นะครับเนาะก็คือถ้าคลิปไม่เด้งคลิปไม่แจ้งเตือนนะครับเนาะสามารถกดกระดิ่งได้เลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะการกดกระดิ่งจะเป็นผลดีต่อน้องๆเองนะครับเนาะเวลากดกระดิ่งเวลาพี่ลงคลิปไปนะครับคลิปจะได้แจ้งเตือนทันทีนะครับแล้วก็จิ้มเข้ามาดูแล้วรับของฟรีๆได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับผลดีของการกดกระดิ่งนะครับวงน้อง สำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี คนใหม่นะครับเนาะก็อย่าลืมตามที่พี่บอกเลยกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะเดี๋ยวพี่จะมาแจกเพชรให้ฟรีๆแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ถ้ามีคนดูเยอะนะครับเนาะกลับมาแจกเพชรแน่นอนนะครับเนาะก็แจกเป็นพันแน่นอนนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย